สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววัชราศรีวิชา
ดิฉันชื่อนางสาวอัญชิสาทับซ้ายขวา
ดิฉันนางสาวสุดารัตน์ ธรรมเจริญค่ะ วันนี้พวกเราจะมาชมสถานที่แรกก็คือวัดพระแท่นนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ
พื้นที่นี้นะคะ เป็นพื้นที่กราบไหว้สักการะบูชานะคะ
ส่วนรูปปั้นด้านหลังนะคะ ก็คือจะเป็นหลวงปู่พิบูลนะคะ
เป็นการกราบไหว้สักการะหลวงปู่พิบูลนะคะ
ต่อไปนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมภายในโบสถ์นะคะ
เป็นวัดที่มีชื่อเสียง สวยงาม และกว้างขวางที่สุดในตำบลบ้านแดง มีอายุกว่า สองร้อย ปี มีรูปปั้นหลวงปู่พิบูลย์ที่สร้างมายิ่งใหญ่อลังการมีความวิจิตรตามาก
นี่ก็คือสถานที่วัดที่สองนะคะ เป็นวัดป่าสว่างธรรมนะคะ หรือเรียกอีกชื่อว่าวัดศิริพรนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในวัดแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ
หรือธุรกิจใหญ่ใหญ่
วัดป่าสว่างธรรม เป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่ บริเวณภายในวัดมีความสวยงาม เป็นวัดกลางน้ำพร้อมรูปปั้นของหลวงปู่ศรีสุทโธ พระพุทธรูปนาคปก
จุดนี้จะเป็นจุดตักบาตรร้อยแปดนะคะ
เป็นวัดที่ศิริพรได้สร้างพระประธานและรูปปั้นพญานาคราช โดยพระประธานตั้งอยู่กลางน้ำรายล้อมด้วยพญานาคราชที่เกี่ยวพันกันไปจนถึงท่าน้ำ เรียกกันว่าทางลงบาดาล
สถานที่ที่สามนะคะ คือวัดสันติวนาราม จุดเด่นของวัดนี้นะคะ คือมีอุโบสถกลางน้ำค่ะ
สี่สิบห้าปี
ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกท่านไปกราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธรูปภายในโบสถ์ค่ะ
ก็หยุดกิจกรรมไปเมื่อสองสามปีที่ผ่านมา
เริ่มก่อตั้งเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในสมัยพระครูพิศาลธรรมพาที ได้นำรูปแบบอุโบสถมาจากประเทศอินเดีย อดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปแล้ว นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่สี่นะคะ วัดวัดหายโศกนะคะ
อันต่อไปก็คือกราบไหว้ขอพรนะคะ
จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศด้านบนนะคะ
เป็นวัดที่สร้างอุโบสถและเสนาสนะต่างๆ ด้วยศิลาแลงเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นสวยงาม
สถานที่ที่ห้านะคะเป็นวัดสุดท้ายนะคะ คือวัดสามณีนะคะ ต่อไปเราจะพาไปชมภายในโบสถ์นะคะ
สร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบแปด ซึ่งเมื่อก่อนวัดสามณีจะมีสระแห่งหนึ่งที่มีเรื่องเล่าว่ามีลูกแก้วชนิดหนึ่งลอยขึ้นมาจากสระแล้วเปล่งแสงประกายงดงามมาก